ภาวะโรคอ้วน แล้วก็วิธีการที่เราจะแก้ไขทำยังไงคลิปนี้เนี่ยจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ มีคำถามจากท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าลูกชายเนี่ยอายุ 25 น้ำหนัก 100 กิโลเนาะแล้วก็ไปตรวจร่างกาย ผลการตรวจร่างกาย มันจะมีตัวแดงขึ้นมานะทุกคนเดี๋ยวนี้จะเอาไว้ให้หน้าจอ ซึ่งตัวแดงเนี่ยตัวไขมันรวมเนี่ย270 ที่เขาขึ้นตัวแดงเพราะเขาดูว่ามันเกินอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ ตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ย248 นะคะ HDL 74 LDL 146 แล้วก็ค่าการทำงานของตับเนี่ย57 ซึ่งก่อนอื่นที่จะไปลดน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องของค่าต่างๆให้ฟังนิดนึง ทุกค่าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คอเลสเตอรอลรวมเนี่ยให้เราเอาไปหาร ให้เอาไปหารตัวไขมันตัวที่ดีค่ะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ในภาวะวิกฤตหรือเปล่า ซึ่งท่านนี้อายุ 25 ตัวไขมันรวมนะ เดี๋ยวนี้จะขึ้นหน้าจอให้ด้วยนะคะ ตัวไขมันรวมเนี่ยทั้งหมด 270 ก็เอาไปหารตัว HDL ของเขา ซึ่ง HDL ของเขาอยู่ที่ 74 จะได้ 3.6 อันนี้ความสามารถในการที่จะ เขาเรียกว่าจัดการกับตัวร้ายอ่ะยังใช้ได้อยู่ค่ะ เพราะปกติ ไม่ควรที่จะเกิน 4 นะคะ 1 ต่อ 4 เนี่ยได้อยู่ อันนี้ 1 ต่อ 3 ยังถือว่าโอเค ไม่อยู่ในภาวะวิกฤตนะ ส่วนไตรกลีเซอไรด์ที่สูงมากๆก็คือ 248 ก็ให้เอาไตรกลีเซอไรด์เนี่ยไปหารไขมันตัวที่ดีค่ะ 248 หาร 74 กลีเซอไรด์เนี่ยเกินนะคะ เกินอันนี้เกินแน่นอนเนาะ จริงๆแล้วไม่ควรเกิน 2 แต่ของท่านนี้ เกินมา 3.3 เนาะ ก็คือเกินไตรกลีเซอไรด์สูงเกินไป ไอตัว HDL เนี่ยคือตัวล้างนะคะ ตัวไขมันที่ดี เพราะฉะนั้นเวลาใครที่ทาน ไขมันที่ดีเอาไว้ อย่างเช่นกลุ่มโคเอนไซม์ Q10 ฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 ใครที่ทาน NRF1 เนี่ย มันเป็นไขมันตัวที่ล้าง มันจะช่วยทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยไม่อุดตันง่าย แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเขาก็ถามว่าควรจะทำยังไง ตอนนี้ก็เริ่มให้ออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็ถ้าออกแล้ว มันดีก็ออกไปเลยนะคะ แต่ว่าหัวใจสำคัญของคนที่มีภาวะโรคอ้วนเนี่ย โดยปกตินะคะ ร่างกายก็จะมีกลไกอัตโนมัติ ถ้าสมมติว่าเรากินอาหารที่มัน balance กันนะทุกคน ความหมายของคำว่า balance ก็คือ โดยปกติร่างกายเนี่ยต้องการโปรตีนเป็นส่วนประกอบสำคัญของทุกส่วนของร่างกาย แต่ทีเนี้ยพอเรากินพลังงานที่มาในรูปของแป้งของน้ำหวานน้ำตาล พลังงานพวกนี้มันไม่ใช่พลังงานที่จำเป็นนะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่อันตรายเนาะ ร่างกายก็เลยจำเป็นจะต้องเอาไขมันเนี่ยมาเก็บสะสมเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาก็ไปเก็บไว้ตามหลอดเลือดบ้าง ไปเก็บไว้ตามตับบ้าง ทีนี้พอเรากินเยอะๆ ไขมันมันก็เยอะมันก็อ้วนเนาะ แล้วคนที่มีภาวะอ้วนนะคะ ก็คือเกิดจากการกินกลุ่มพวกนี้เยอะ แล้วพอกินกลุ่มพวกนี้เยอะ ร่างกายก็ไวเขาเรียกว่าไวต่อพลังงานพวกนี้ เหตุผลที่ไวเนื่องจากพลังงานพวกนี้เป็นพลังงานที่ร่างกายดูแล้วว่าเป็นพลังงานที่อันตรายอะค่ะ ก็เลยต้องรีบใช้ก่อน แล้วก็รีบเอาไปเก็บ นะคะ วิธีการที่เราจะหยุดกลไกที่ทำงานผิดระบบคำว่าผิดระบบก็คือไม่ยอมใช้พลังงานจากไขมัน แล้วก็ไม่ยอมใช้พลังงานจากพวกโปรตีน แต่จริงๆแล้วร่างกายเนี่ย ใช้พลังงานจากโปรตีนแล้วก็ไขมันเพียงแต่ว่าเรากินพลังงานในกลุ่มของแป้งของน้ำหวานของน้ำตาลเยอะไปนะพอมันเยอะไปร่างกายก็จะ จำเป็นจะต้องใช้พลังงานพวกนี้วิธีการจัดการง่ายๆก็คือเปลี่ยนอาหารการกินนะคะ เขาเรียกว่าปรับพฤติกรรมการกินเนาะไม่ให้อาหารที่ มันทำให้ร่างกายเกิด ไตรกลีเซอไรด์นะคะคือหยุดแป้งหยุดน้ำตาลหยุดของเทียมแล้วก็เน้นโปรตีนให้ได้เยอะกินไขมันที่ดีนะคะอันนี้คือวิธีการที่จะ ลดน้ำหนักแบบถาวรค่ะคือต้องเปลี่ยนการกินส่วนการจะออกกำลังกายก็ออกได้นะคะแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรคืออาหารของเซลล์จริงๆนะแป้งน้ำตาลไม่ใช่อาหารจริงๆของเซลล์แต่เป็นพลังงานที่ให้พลังงานเนาะอาหารที่เป็นอาหารเซลล์จริงๆคือโปรตีนนะคะเราเน้นโปรตีนโปรตีนนี่มาจากที่ไหนบ้างเป็นโปรตีนพืชชงก็ได้หรือเราอยากจะกินไข่ต้มก็ได้ได้สารอาหารครบด้วยซึ่งถ้าเราเข้าใจหลักการอาหารมันก็ทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนถาวรส่วนในเรื่องของตัวช่วยนะคะตัวช่วยก็คือตัวสารสกัดทุกคนเราจะเลือกทานตัวไหน ถ้าแนะนำนะทานตัวที่ฟื้นฟูตับเพราะอย่างเคสเนี้ยเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าตับที่มันเกินกว่ามาตรฐานนะคะตัวที่ดีท็อกตับช่วยให้กลไกกู้คืนตับเนี่ยคือ NRF2 ค่ะส่วนตัว NRF1 เนี่ยช่วยในเรื่องของการทำให้สวิตช์การใช้ไมโตคอนเดรียคำว่าสวิตช์ในที่นี้คือการสับสวิตช์ในการใช้พลังงานของร่างกายโดยปกติถ้าร่างกายมีการไวต่อน้ำตาลไวต่อน้ำหวานพวกนี้เวลาที่เราออกกำลังกายเราอดบางทีมันใช้ระยะเวลานานค่ะแต่ว่าเทคโนโลยี NRF1 เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องนี้โดยตรงนะคะจะเห็นผลลัพธ์ที่เร็วขึ้นเพราะว่าเขาจะไปทำให้ซ่อมเตาไมโตคอนเดรียแล้วก็ฟื้นเตาไมโตคอนเดรียซึ่งไมโตคอนเดรียเนี่ยถ้ามีประสิทธิภาพการใช้พลังงานเก่ามันจะถูกทำให้เกิดขึ้นนะคะโดยที่บางทีเราไม่ต้องไป อดยาวๆมันทำให้เราเพลียแล้วก็เหนื่อยเยอะอะไรแบบนี้เนาะ NRF1 น่ะจะช่วยในเรื่องพวกนี้แล้วช่วยกู้ระบบของตับระบบของ ทุกๆระบบในร่างกายค่ะส่วนฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 ช่วยในเรื่องของการเพิ่มไขมันตัวดีนะช่วยลดไขมันตัวที่ไตรกลีเซอไรด์พวกนี้สามารถทานได้เลยนะคะก็อันนี้ก็แนะนำสำหรับท่านที่น้ำหนัก100 กิโลแล้วอยากจะลดน้ำหนักก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วลดน้ำหนักแบบถาวรแบบเข้าใจมันจะเป็นการลดน้ำหนักแล้วกล้ามเนื้อไม่เหลวแล้วเราก็จะสุขภาพดีไปด้วยนี่เขาเรียกว่าการลดน้ำหนักแบบถูกต้องนะคะลดแล้วก็ทำให้ผิวเราดีด้วยสุขภาพหลอดเลือดสุขภาพตับไตไส้พุงดีด้วยอันนี้มันคือสุขภาพที่ดีแบบสมบูรณ์แบบนะคะ